สวัสดีครับพี่น้องครับกล่าวสวัสดีเช้าวันที่หกกรกฎาคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาพร้อมเกี่ยวพุทธ แล้วก็ดุกดิกครับพี่น้อง ครับ มาหาหน่อไม้เช่นเก่าเช่นเดิมครับวันนี้ ครับ มาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ครับจะสิเป็นยังไงครับมาลองเบิ่ง <laughs> ตื่นเช้ามาบ่าวก็ออกมาแต่เช้าเนี่ยครับวันนี้ ครับเพราะว่าฝนมื้อนี้ที่เท่าแห้งครับโอ้ยครับเป็นตะตกครับยันบ่พลาดเด้อครับพี่น้องวันนี้ ครับไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำบ่าวว่าบ่าวสิหมานบ่วันนี้สิได้หน่อไม้หน่อใหญ่ๆงามๆสู่อีพอยแมวเบิ่งบ่ครับไปลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง ครับ นี่จะน้องงามครับ ครับงามครับพี่น้อง มาละ ป๊าดครับ ทั้งทึ่งกันแดงงามๆครับพี่น้อง ดังโพดังโพครับพี่น้อง พี่ มากันเลยครับ ผมครับแหนงหนึ่ง มาอยู่บอกไปถึง น้องเอ้ย ครับเก็บเรียบครับ ว้าครับพี่น้อง ครับหน่อแหนงมันเต็มหน้าครับ ไม่ได้ครับพี่น้องเอาไปทำ ครับ เอาไปเฮ็ดลงไปถุงพอดีครับ ครับพร้อมงามครับพี่น้อง ขาดได้ครับ งามๆเลย ครับงามเพียงครับแต่ละเนาะ ครับก็พอเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ เต่าหน่อยเต่าใหญ่ครับพอ ครับแหนงคุณ น้องครับถือว่างามอยู่ครับ พอดีเอาไปเฮ็ดต้องไปชมต้องไปถุง นะครับกับพ่อได้ครับ มันนี่ก็ดี ป้าดพี่น้อง ครับพอเด็กบักลายครับพ่อข้างนอ ครับ พี่น้องงามครับพี่น้อง ครับก่อนนี่ก็ใครครับพี่น้องโอ้ละ ครับถ้าเขาถือมองกันแค่นี้ครับพี่น้อง หมู่บ้านครับโอ้ยครับเล่นกันลาครับคนเขามาหลาย กว่าที่ใด ป้าดครับตอน ครับ ป้าดครับพี่น้อง ครับ คุณครับนี่แต่แดงงามๆทีละ หากลับไปนำครับ ไม่ถูกแกง เดี๋ยว แกงมัน งามเพียงครับ ครับเขากอได้กับไข่ครับพี่น้องเลย ครับพี่ทนอพอดีงามครับพี่น้องบ่หน่อยบ่ใหญ่ ครับละ ครับพี่น้อยบาวกับสีหาลายอวยเมื่อนะครับ มันขาดครับ งามๆครับพี่น้องนะ ครับผลงานประจำวันที่หกกรกฎาคมครับพี่น้องครับบ่าวก็ถือว่าได้ครับทั้งแหนงแน่ครับแหนงแน่ นอเหี่ยวนอเตาเนี่ยครับผสมปนเปกันไปครับพี่น้อง ครับนอนั่งดินช่วงนี้ก็ <laughs> หายากยากครับพี่น้องครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วครับ ครับบ่าวก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้องครับถือว่าได้หลายเตือครับเตียบเจียบเต็มกระเป้ครับทั้งนอแหนง นอแหนงนอเหี่ยวครับนอเตา ซับกันไปครับพี่น้อง ครับบ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่เอื้อยอายใต้ยิ่งสุขูทุกคนครับที่มาเบิ่งมาแย่งครับซองน้อยๆครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮา ฝากไปเนี่ยกันแล้วกันครับบ่าวก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึงครับ ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ทุกคอมเมนต์ครับทุกการรับชมครับ มีค่าเสมอครับบ่าวสำหรับบ่าวตู่ครับพี่น้องพ่อได้มีแห้งเฮ็ดคลิปสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่ง ครับ ก็ขอให้พี่น้องบ่าวครับ อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขุทุกคนครับพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆครับ